ส่วนความคืบหน้าหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวเรื่องของการต้มตุ๋นนะครับโดยเฉพาะที่เขาเรียกตัวเองถูกเรียกตัวเองว่าแก๊งควายหรือว่าที่สงขลานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเขาสามารถไปจับกลุ่มได้คือกลุ่มนี้คุณคนร้ายกลุ่มนี้รวมตัวกันหลายคนนะ
ค่ะ เขาจะใช้วิธีใช่ค่ะเขาบอกว่าสมาชิกเนี่ยจะมีประมาณห้าสิบคนแล้วก็จะไปลวงคนที่เป็นคนที่มีฐานะหน่อยนะคะแล้วก็ลวงมาเพื่อที่จะมาทำธุรกิจร่วมกันนะคะธุรกิจที่ว่านี่ก็จะเป็นประเภทเกี่ยวกับการติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์นะคะแล้วก็พยายามชักจูงค่าเสียหายด้วยเงินค่าเช่าแต่พอชักจูงสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะชวนมาเล่นการพนันไง
อืม ครับ อืม อืม ใช่ใช่
นะคะในวงการพนันเนี่ยเขาก็จะมีแก๊งเลยจะเตรียมกันเลยว่าคนหนึ่ง
เหมือนเป็นนายหน้าเป็นหน้าม้าเออ
เป็นเสี่ยคนหนึ่งเป็นอาจารย์คนหนึ่งเป็นผู้จัดการคือเหมือนกับว่าการพนันในวงนี้ทุกคนมีฐานะไงค่ะ
ใช่ใช่แต่สุดท้ายก็จะหลอกจนกระทั่งผู้เสียหายเนี่ยสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากนะครับแล้วเขาก็บอกว่ามีคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการพนันมาสอนอะไรต่างๆมากมายหลายอย่างแต่สุดท้ายก็ถูกหลอกเงินไปเยอะมากจริงๆนะครับอ่ะลองฟังเสียงกันดูนะครับว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจขนาดไหนยังไงบ้างนะครับอ่ะคร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่า เงินแต่ละครั้งที่ได้มาตัวคนที่ถูกจับก็คือนายธีระถาวรอายุห้าสิบห้านะครับเขาบอกว่าทำแบบนี้มาแปดปีแล้วทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยร้อยกว่าล้านบาทแล้วเงินที่ได้เขาก็จะแบ่งกันสัดส่วนแล้วแต่ว่าใครได้ไปมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ล่าสุดหลอกผู้เสียหายในอำเภอระโนดนะคะได้ทรัพย์สินไปเป็นเงินสดสี่ล้านสองแสนบาทนายธีระเนี่ยมีหมายจับในคดีเดียวกันทั้งในท้องที่ตำรวจภูธรภาคแปดภาคเก้ารวมกันแล้วเนี่ยแปดหมายจับด้วยกันเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยกำลังจะขยายผลการจับกลุ่มแก๊งควายมาดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมดนะคะตอนนี้เบื้องต้นทราบตัวผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดแล้วเจ้าหน้าที่ทำแผ่นชาร์ตเอาไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับเพื่อที่จะติดตามคดีต่อไปค่ะ